มีเล็กมีใหญ่
มีเล็กๆค่ะ จิ๋วๆ ไม่ใหญ่ไม่แน่น
ดีไซน์วัสดุ MX Master ครับ คือแทบจะก๊อปดีไซน์มาเลยอะ
หน้าตาดี ส่วนดีไซน์เรียกได้ว่าเฉียบ เมาส์ตัวนี้เรียกได้ว่าหล่อนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นช่องเราลงแต่เมาส์ gaming รัวๆเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะขอพักเบรกจากเมาส์เล่นเกม มาเอาใจสายทำงานกันบ้าง กับเมาส์ ergonomic เป็นเมาส์ที่หน้าตาค่อนข้างแปลกตาทีเดียว แต่ถ้าใครได้ลองสักทีบอกเลยว่าติดใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าเมาส์ ergonomic เนี่ยก็คือเมาส์ที่ใช้ทำงาน ออกแบบมาให้เข้ากับสรีระศาสตร์ของมือเรานะครับทำให้เมื่อใช้ไปนานๆจะไม่รู้สึกเมื่อยล้าแล้วก็ปวดบริเวณข้อมือเหมือนเมาส์ทั่วๆไปด้วยนะครับ สำหรับการเลือกซื้อเมาส์ประเภทนี้ครับก็มีหลากหลายปัจจัยครับ อันดับแรกเลยดูที่รูปทรง ที่บางตัวอาจจะเอียงมากหรือเอียงน้อยแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงแบบรองรับกับข้อมือแล้วก็อุ้งมือของเราได้ดีนะครับ แล้วก็ต้องดูขนาดเมาส์ อันนี้ควรเลือกขนาดที่เราชอบ หรือพอดีกับการจับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป อันนี้แนะนำให้สำรวจมือตัวเองว่าเราเป็นคนมือเล็กหรือว่ามือใหญ่นะครับ เรื่องวัสดุก็ต้องดูนะครับเพราะว่าวัสดุที่แตกต่างกันก็จะให้ผิวสัมผัสกับความแข็งแรงที่แตกต่างกันรวมไปถึงน้ำหนักด้วยนะครับ สุดท้ายให้ดูที่สเปคด้านในแล้วก็ฟีเจอร์เสริม ไม่ว่าจะเป็นปุ่มการใช้งานเสริม หรือจะเป็นการปรับตั้งค่าต่างๆ พวกไฟ RGB หรือการเชื่อมต่อนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่งเมาส์พวกนี้ยิ่งฟีเจอร์เสริมเยอะก็จะทำให้มีราคาสูงขึ้นไปด้วยครับ ก็เป็นปัจจัยคร่าวๆในการเลือกซื้อเมาส์ ergonomic แต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เราก็หยิบเมาส์ ergonomic 5 ตัวที่คัดมาแล้วว่าดีที่สุดจากทีมงาน Mercular นะครับ แล้วก็มา test ให้เพื่อนๆดูกันด้วยว่าใช้แล้วเป็นยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ครับ ชื่อพีนะครับ ตอนนี้ทำ SEO อยู่ครับ
สวัสดีค่ะนุ่นค่ะ นุ่นทำตำแหน่ง commercial นะคะ
ชื่อแมทธิวครับ เป็น content writer ครับผม
พี่เจนครับ เป็น Hobby Creator ครับ
ค่ะ ชื่อไมค์นะคะ เป็น graphic designer ที่ Mercular อยู่ค่ะ
ปกตินุ่นใช้มือใช้นิ้วเก่งไหมคะ
โอ้คล่องเลยค่ะ
ขอดูมือ
มีเล็กๆค่ะ จิ๋วๆ ไม่ใหญ่ไม่แน่น
เก่งครับ ตอนนั้นที่วัดไปก็นิ้วเร็วที่สุดใน Mercular ครับผม
Mercular นิ้วทองครับ
โอ้ก็พอตัวครับผม
ไม่ระดับหนึ่งอะโปรเลยแล้วกัน
ก็เก่งอยู่นะคะ
ตอนนี้นุ่นใช้เมาส์แบบไหนอยู่
เป็น ergonomic ค่ะ เพื่อสุขภาพของมือที่ดี
ตอนนี้ใช้เป็นเมาส์ ergonomic ครับ
ใช้เป็นเมาส์ gaming ครับ
ตอนนี้ใช้ Magic Mouse ครับ
ตอนนี้เป็นเมาส์ Mac ธรรมดาค่ะ แบบแฟตเลย
ทำไมเลือกเมาส์ gaming
ถนัดมือมากกว่าครับ เพราะว่าที่บ้านก็เล่นเกมอยู่แล้ว ก็ถนัดกับเมาส์เล่นเกมมากกว่า
ชอบความแบบว่ามันเหมือนแบบสไลด์ได้เลย จะส่วนไหนของเมาส์ก็ได้ เราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือว่าซ้ายขวาเนี่ยได้เลย
ที่บริษัทมีมาให้ก็เลยใช้แบบนั้นค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้เมาส์ ergo
ก่อนหน้านี้ใช้เมาส์ gaming เพราะว่าเป็นคนเล่นเกม หลังๆอะไม่ค่อยได้เล่นเกมแล้ว เราทำงานอย่างเดียวเลย มือเราอะแทบไปอยู่กับเมาส์ตลอดเวลาขยับมาคีย์บอร์ดนิดเดียวอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออลองไปใช้เมาส์ที่มันแบบเขาเคลมว่าช่วยเรื่องสุขภาพดีกว่าอะไรอย่างนี้
เวลาทำงานเมาส์ gaming มันด้วยความเร็วหรือว่าฟังก์ชันใช้งานมันไม่เท่ากับเมาส์ตัว ergonomic ที่สำหรับทำงานโดยเฉพาะครับ
เวลาเรานั่งทำงานนานๆจับเมาส์อะไรเงี้ยเคยมีอาการแบบปวดข้อมืออะไรบ้างไหม
ปวดแบบตั้งแต่ข้อนิ้วถึงกระดูกสันหลังเลยค่ะ แบบถ้าเกิดว่านั่งทำงานนานเนี่ยคือปวดมือมาก
ถ้าใช้นานมากๆ จะรู้สึกว่ามีปวดข้อมือบ้าง
มีแค่ปวดนิ้วก้อยนิ้วนางบ้างครับเวลาใช้บ่อยๆ เพราะว่าทรงมันไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่
สับสนอยู่ระหว่างปวดข้อมือเพราะเล่นมือถือเยอะ หรือว่าเป็นเพราะว่าใช้เมาส์แบบทั่วไป
คิดว่าเมาส์ ergo ที่ดีควรจะเป็นยังไงสำหรับเรา
ควรจะขนาดเหมาะสมกับมือครับ การขยับเขยื้อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องยกข้อมือหรือว่าอะไรมากเกินไปครับ
มันต้องตอบโจทย์การใช้งานของเราได้แบบหลายอย่าง แบบมีลูกเล่นอะไรที่มาทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ไม่ทำให้ปวดข้อมือ
ควรจะเป็นจับได้นานครับแบบไม่ต้องพักออกมายืดนิ้วเหยียดนิ้วอะไรมาก
ช่วยทำให้เราแบบคลายอาการปวดข้อมือได้
ให้เราไม่ต้องงอข้อมือเยอะ position ประมาณอย่างเงี้ย
ซื้อต่อที่ไหนมา
mercular
ลำโพงอะ
mercular
Gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular
เริ่มมาที่เมาส์ตัวแรกนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของเมาส์ ergonomic ในยุคนี้เลยนะครับโดยดีไซน์ที่ทันสมัย รองรับองศาของมือและข้อมือได้อย่างยอดเยี่ยมตามหลัก ergonomic ซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยให้ปุ่มการใช้งานมาถึง 7 ปุ่มด้วยกัน จุดเด่นเลยครับเขาก็จะมี scroll wheel มาให้ทั้งด้านบนและด้านข้างทำให้นิ้วเราสามารถควบคุมได้ทั้งแกนตั้งและแกนนอนเลยนะครับ ซึ่งจุดเด่นก็คือแกนนอนเนี่ยนะครับที่ปุ่มจะอยู่ตรงนิ้วโป้งของเรา ก็สามารถเลื่อนได้ตามอิสระเลยนะครับ ส่วนตัว Scroll Wheel ด้านบนเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบ Max Speed ซึ่งเป็นลูกเลื่อนแบบความเร็วสูง สามารถเลื่อนได้ไวแบบ non stop เลยนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ของเขาครับก็จะเป็น Optical Sensor เป็นเซ็นเซอร์ Dark Field รุ่นท็อปจากทางแบรนด์ โดยสามารถใช้งานได้กับทุกพื้นผิว จะนำไปใช้นอกสถานที่ก็ใช้ได้สบายๆ โดยเราไม่ต้องใช้ mouse pad ด้วยนะครับ และ DPI ของเขารองรับสูงสุดที่ 8,000 DPI แบตเตอรี่ใช้งานได้ 70 วัน และปุ่มต่างๆของเมาส์เนี่ยสามารถเข้าไปปรับเพิ่มได้ใน Logi Option Plus ก็เรียกได้ว่าปรับได้ละเอียดมากๆครับ ทั้งปุ่มลัด ปุ่มเสริมเพิ่มเติมกันได้ตามใจ แต่ข้อสังเกตของตัวนี้ก็คือน้ำหนักที่อาจจะมากไปสักนิดที่ 139.8 กรัมนะครับ ในราคา 4,499 บาทครับ
ดีไซน์ส่วนตัวชอบครับ มันถนัดมือดี แล้วก็เป็นคนมือใหญ่ครับ เวลาใช้เมาส์ขนาดที่มันใหญ่ก็จะรู้สึกว่ามันเหมาะมือ
จับแล้วมันเข้ามือมากเลยครับ มีริ้วๆข้างๆให้รับนิ้วโป้งด้วยเฮ้ยมันกระชับมือกว่าที่คิดไว้มากเลยครับผม
เอาจริงๆเหมือนเมาส์ทั่วไปแต่ว่าแอบชอบตรงเนี้ยค่ะที่มันแบบว่า support อุ้งมือเรา
ดีไซน์นะคะก็จะใหญ่นุ่นเป็นคนมือเล็กตอนแรกๆมันเลยค่อนข้างจะไม่ชินแบบไม่ชินเลยต้องซื้อที่รองข้อมือมาวางเพิ่มด้วยแป๊บหนึ่งประมาณเดือนเดียวก็ชินแล้วก็รู้สึกว่าขนาดที่มันใหญ่กว่ามือมากขนาดเนี้ยไม่ได้เป็นอุปสรรคเท่าไหร่ค่ะ
วัสดุมันมีความเป็น feel แบบพลาสติกผสมยางๆก็จะหนืดๆหน่อยก็คือไม่ลื่นมือตัวคลิกตรงนี้จะเป็นพลาสติกเลยจะได้แบบกดง่ายๆลื่นๆ
ชอบ texture ความที่มันด้านๆทำให้จับแล้วรู้สึกว่ามันจะนุ่มมือ
ก็วัสดุไม่ได้กองแก๊งอะค่ะแน่นมือ <coughs> เอาอยู่ค่ะ
ด้วยความที่ใช้เมาส์ gaming มาก่อน น้ำหนักก็เลยรู้สึกว่าหนักเพราะว่าเมาส์ gaming ที่ใช้อยู่เบา
น้ำหนักถ้าวางกับพื้นก็คือไม่ได้รู้สึกหนักนะคะแต่ถ้าเผลอยกขึ้นมาก็จะหนักนิดนึง
ทำงานนานๆมันจะเมื่อยข้อมือหรือเปล่าเพราะน้ำหนักมันเยอะ
ซ้ายคลิกขวาเป็นคลิกแบบนุ่มๆครับนุ่มนิ้วเลื่อน scroll ข้างๆได้แล้วมันรู้สึกแปลกแต่ดี
ผมชอบเสียงคลิกมันเหมือนกันนะมันยังมีความแบบนุ่มไม่ดังมันคือเมาส์ทำงานที่แบบ feel แบบ luxury นิดนึงมีคีย์ลัดอะไรที่เราแบบตั้งไว้อย่างเงี้ยมันก็กดใช้งานได้เลยอ่ะ
ตัว scroll เมาส์ด้านข้างเนี่ยก็ช่วยให้เวลาทำงานมันสะดวกยิ่งขึ้น แล้วก็ที่เด็ดที่สุดที่ชอบก็คือตัวลูกกลิ้ง scroll เมาส์ที่เป็นแบบลูกกลิ้งแบบฟรีอะครับ
ลื่นดีค่ะแต่ว่าคลิกเนี่ยรู้สึกว่ายังจะแบบว่าต้องใช้แรงกดนิดนึงยังไม่ได้แบบเบาขนาดนั้นปุ่มด้านข้างก็ลื่นดีค่ะเหมาะกับการจับก็คือใช้นิ้วโป้งอะเลื่อนได้เลยเวลาจะเลื่อนไปซ้ายขวาก็คือเราไม่ต้องขยับมือเยอะ
คิดว่าตัวนี้เหมาะกับงานออฟฟิศครับชีต Excel ทั่วๆไปหรือจริงๆงานตัดต่อก็เหมาะสม
สำหรับกราฟิกยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่ามันหนักอะค่ะ
บอกส่วนที่ชอบที่สุดของเมาส์ตัวนี้หน่อย
ส่วนที่ชอบที่สุดของเมาส์ตัวนี้คือมี scroll เมาส์ลงนิ้วโป้งขยับหน้าจอซ้ายขวาอย่างเงี้ยมันก็จะ smooth ขึ้น
วัสดุดีแล้วก็การออกแบบโอเคมากเลยค่ะ
ตัวนี้คือสัมผัสเลยครับ ผิวมันแน่นติดมือ รู้สึกว่าถ้าเหงื่อออกก็ไม่ลื่นหลุดง่ายๆ สวิตช์ก็นุ่มตรงลูกกลิ้งที่ปรับเป็น Infinite ได้ แล้วก็ระดับได้ Infinite ก็ปื๊ด
ตัวลูกกลิ้งครับ คือมันเหมาะมือพอดีมือ
ถ้าพูดถึงฟีเจอร์ที่แบบชอบมากๆแล้วก็ทำให้หลงรักตัวนี้เลยก็คือไอ้ตรงเนี้ยค่ะ <laughs> แค่นี้เลย
ต่อมากับ เมาส์ Ergo จากแบรนด์ bewell ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เขาทำ Product พวก ergonomic มาเยอะมากๆอยู่แล้วด้วยนะครับ บอกเลยว่าตัวดีไซน์จะคล้ายคลึงกับตัวแรกมากๆครับ จุดเด่นของเขาที่ตัวอื่นไม่มีเลยก็คือด้านท้ายของเมาส์เนี่ยก็จะมีไฟ RGB มาให้ด้วย แถมยังปรับได้ถึง 7 สี เปลี่ยนจากเมาส์ทำงานมาเป็นเมาส์ gaming ได้ทันทีเลยนะครับ จุดนี้บอกเลยว่าเท่มากๆ มีปุ่มการใช้งานมาให้ 6 ปุ่มนะครับ รองรับ DPI สูงสุดที่ 4,800 DPI ก็เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ แถมในรุ่นนี้ยังแบ่งเป็น 2 รุ่นย่อยก็คือรุ่นที่ชาร์จได้กับรุ่นที่ใส่ถ่านนะครับ ซึ่งถ้าเราแนะนำก็แนะนำเป็นตัวที่ชาร์จได้นะครับ ก็จะใช้งานได้ถึง 72 ชั่วโมง น้ำหนักก็ไม่หนักเท่าตัวแรกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 104.3 กรัม แต่น่าเสียดายที่รองรับการเชื่อมต่อผ่าน USB Dongle Wi-Fi เท่านั้นนะครับ แต่ก็แลกมากับราคาที่ดีมากๆ อยู่ที่ 1,280 บาทเท่านั้นครับ
ถ้ามือเล็กจะจับถนัดกว่านะคะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ค่ะ ตรงปุ่มด้านที่ใช้นิ้วโป้งกด
รูปทรงก็สวยงามไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร แต่ว่าติดเรื่องน้ำหนักมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ อาจจะไม่เหมาะกับทำงาน เพราะว่ามันอาจจะทำให้ไปเร็วจนเกินไป
วัสดุตัวนี้จะต่างกับตัวแรกเลยครับ ข้างๆจะเป็นพลาสติก แต่สัมผัสตรงลูกกลิ้งดีครับ มันเป็นปุ่มไว้รับนิ้วได้ดีมากเลย แต่ว่าตำแหน่งมันอยู่แปลกๆ รู้สึกว่ามันควรจะขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่ามันอยู่ตรงกลาง
รู้สึกว่าเบาจับถนัดมือเพราะว่า support เยอะมีตรงนี้ตรงนี้ค่ะ support อุ้งมือเราได้ดีเพราะว่ามันสูงขึ้นมา
เนี่ย คือถ้าวัสดุผมว่ามันเฉยๆเหมือนแบบเมาส์ทั่วไปอะเมาส์โรงเรียนอะไรเงี้ย
น้ำหนักเบากว่าตัวเมื่อกี้ ถ้าเทียบกันชอบตัวนี้มากกว่าครับในเรื่องน้ำหนัก พอเป็นเกมเมอร์อย่างผมมันติดนิสัยยกเมาส์เวลาขยับอยู่แล้วก็เลยสะดวกกว่าเยอะเลยครับ
ก็วัสดุตัวนี้เป็นวัสดุแบบที่ไม้ชอบเลยคือไม้ชอบวัสดุแบบว่าที่มันแบบเป็นผิวด้านๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาจับมันก็จะไม่ค่อยเห็นรอยนิ้วมือเนาะ
ตัวคลิกปุ่มก็เสียงดังฟังชัดดีครับ ในการทำงานผมชอบเมาส์ที่เสียงเงียบๆมากกว่า
เสียงคลิกเนี่ยมันก็ดังนิดนึงแถมแบบเวลาคลิกเนี่ยแบบกดมันมากเหมือนเมาส์ gaming เลย
ปุ่มข้างใหญ่มากเลยครับ เพราะกดง่าย กดตรงไหนก็โดน
ปุ่มที่ใช้นิ้วโป้งกดด้านขวาค่ะ ถ้าฟังเสียงเลยมันก็จะแบบกองกองแก๊งแก๊งกว่าเมื่อกี้ค่ะ ไม่ได้หนึบเท่าเมาส์ตัวก่อนหน้า ถ้ากดปุ่มตรงเนี้ย มันจะมีฟีเจอร์ที่แบบว่าไม่ได้มีล็อกตรงเนี้ยค่ะ มันจะเป็นล้อฟรีไปเลยอะ
น่าจะเหมาะใครใช้งานเมาส์นี้
ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับทำงานทั่วไป แล้วก็ขนาดมือก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากก็เข้ามือแล้วก็แบบไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมที่รองข้อมือ
คนที่ทำงานออฟฟิศแล้วก็ graphic design ด้วยค่ะเพราะว่าเบา
สำหรับคนทำงานเล่นเกมยังไงไม่โอเคแน่นอน
ตัวนี้ที่ชอบก็คือเรื่องของขนาดครับ ขนาดเหมาะมือใช้งานสะดวกครับผม
ผมชอบขนาดตัวนี้มากกว่าตัวก่อนหน้าด้วย แล้วก็ไซส์มันพอดีกับมือ
รูปทรงกับปุ่มใหญ่แล้วกดง่ายแล้วเด้งมันดี
ชอบวัสดุกับน้ำหนักที่เบาแล้วก็รู้สึกว่าแอบชอบตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันมีลูกเล่นเนาะตัดขอบมันก็ไม่ได้ดำไปซะหมด
ต่อมาครับ Logitech Rift Vertical เลยนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยจะมีดีไซน์ที่แตกต่างจากตัวที่ผ่านๆมาเลย มีความตะแคงและก็สูงมากขึ้น ข้อดีก็คือเราไม่ต้องพลิกข้อมือมาก ไม่กดทับ เรียกได้ว่าเป็นเมาส์ที่ใช้งานได้ตลอดวันสบายแบบสุดๆเลยครับ มาพร้อมกับปุ่มการใช้งาน 6 ปุ่มที่สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ในโปรแกรม Logi Option Plus ตัวสวิตช์ก็เป็นสวิตช์แบบไร้เสียงนะครับ ทำงานในออฟฟิศหรือว่าทำงานกลางดึกก็ไม่รบกวนคนข้างๆแน่นอน แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ optical สามารถใช้งานได้กับหลากหลายพื้นผิว รองรับ DPI สูงสุดถึง 4,000 DPI ส่วนการเชื่อมต่อนะครับก็สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ แล้วก็ผ่าน Wi-Fi 2.4G นะครับ ส่วนข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแบตเตอรี่มาให้ในตัว แต่ก็จะใช้เป็นถ่าน 2A แทน ซึ่งเขาก็บอกมาเลยว่าถ่านเนี่ยใช้งานได้นานมากถึง 24 เดือน ก็ประมาณปีกว่าๆถึงจะเปลี่ยน 1 ครั้งนะครับ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ 130.6 กรัม ราคาตัวนี้ก็ไม่แรงนะครับ อยู่ที่ 2,090 บาทเท่านั้นครับ
เคยเห็นแต่ในคลิปเลยอันนี้มันเข้าข้อมือมากเลยอะพี่อันเนี้ยถ้าใครที่ปวดข้อมือผมว่าอันนี้โดนใจมากอาจจะแปลกในการควบคุมแรกๆหน่อยแต่ว่าแค่จับก็รู้สึกแล้วว่าสุขภาพดี
ตรงบริเวณด้านจับที่อุ้งมือของเรา มันจะเป็น feel เหมือนยางๆผสม ก็คือจับแล้วมันกระชับไม่หลุดมือง่าย
วัสดุก็ดูแข็งแรงครับแต่ว่าชอบตรงด้านหลังที่เป็นยางจับแล้วรู้สึกนุ่มๆดีครับ
แปลกแต่ว่ายอมรับได้ค่ะ แต่ว่าสีอาจจะไม่ได้แบบดูถูกใจสายซิ่งแบบเรา
feel การจับโอเคดี น้ำหนักแอบหนักช่วงท้ายไปนิดนึง ความ smooth มันก็โอเคนะ ไม่แย่ไม่แย่
Feeling โอเคเลยค่ะ มันจะอาจไม่คุ้นมือเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าอีกหน่อยก็อาจจะคุ้นมือ กด back forward ตรงนี้อาจจะกดยากนิดหนึ่งอะค่ะ อาจจะไม่ได้เข้ามือนุ่นขนาดนั้น มือนุ่นจะแบบแอบไปอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เป็นดีไซน์ที่แบบเราไม่คิดว่ามันจะเหมาะกับการใช้งาน แต่ว่ามันใช้ได้อะ
ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานี้ผมชอบนะเพราะว่ามันเงียบดีแล้วมันนุ่มนุ่มมากเลยอ่ะอันนี้ชอบเลย
สัมผัสมันดีหมดเลยผมมองว่าการใช้ทำงานนะครับมันไม่ต้องเป็นเมาส์ที่แบบ clicky เสียงดังแก๊ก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 เพราะอันนี้แบบมันไม่มีเสียงเลยลูกกลิ้งก็เป็นลูกกลิ้งตามเมาส์หนูที่เราเคยใช้ทั่วไป
เสียงเบามาก เดี๋ยวจะคลิกให้ดังที่สุดให้ดู ได้ยินไหมคะ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่รู้ว่าเขาจับยังไงอะใช้นิ้วโป้งกดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าไม่ค่อยถนัด
น่าจะเหมาะใครมาเมาส์ตรงนี้คิดว่า
คิดว่าเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อมือจริงๆอะเพราะว่ามันออกแบบมาแบบตามหลักสรีระธรรมชาติจริงๆ มีแบบการยืนยันอะไรพวกนี้วิเคราะห์มาจริงจังว่ามันช่วยลดเรื่องข้อมือได้
นั่งทำงานแบบสายเอกสารพิมพ์งานมากกว่า
ใครที่ต้องอยู่หน้าคอมแบบนานๆเลยแบบประชุมงานทำงานคุยงานกินข้าวอะไรอยู่หน้าคอมแล้วต้องจับเมาส์ตลอดเนี่ยตัวนี้ผมว่าดีเลย
บอกส่วนที่ชอบที่สุดของเมาส์ตัวนี้หน่อย
ชอบวัสดุเลยอย่างแรก แบบให้เป็นอันดับหนึ่งเลยวัสดุ
สิ่งที่ชอบในเมาส์ตัวนี้ก็คือด้วยรูปทรงที่ว่ามันแปลกแปลกแต่ว่า พอลองได้ใช้จริงๆอะมันใช้ได้ว่ะมันไม่ได้รู้สึกแบบแปลกขนาดนั้นนะคะ
พูดถึงหลัก ergonomic ที่ใช้แล้วสบายข้อมือคือตัวนี้ ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นเหมือนเก้าอี้ที่พอเรานั่งแล้วมันดัดให้เรานั่งตรงสรีระครับ
ต่อมากับแบรนด์ keychron กันบ้างนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยเห็นแบรนด์นี้เนี่ยทำคีย์บอร์ดมาตลอด แต่ช่วงหลังๆเขาก็มาเน้นที่เมาส์มากขึ้น มีทั้งเมาส์ gaming รวมไปถึงเมาส์ ergonomic ด้วยนะครับ โดยเมาส์รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น M6 เป็นเมาส์ทรง ergo ที่เว้าโค้งรับกับมือขวาได้เป็นอย่างดี มีปุ่มการใช้งานมาให้ 7 ปุ่มด้วยกัน มีscroll wheel ด้านบนและด้านข้าง ส่วนสวิตช์ของเขาก็จะใช้ Huano Silent Switch เสียงคลิกค่อนข้างเงียบ แต่ก็ยังให้feeling การกดที่สนุกอยู่ และจุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ที่เขาเลือกใช้ PAW 3395 เป็นเซ็นเซอร์รุ่นยอดฮิตของเมาส์ gaming เลยนะครับ ซึ่งสามารถดันค่า DPI ได้สูงสุดถึง 26,000 DPI จะใช้ทำงานจะเล่นเกมตัวนี้ตอบโจทย์หมดเลยนะครับ เหมาะมากๆสำหรับใช้จอใหญ่ๆด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยาก custom นะครับ ตัวนี้เขาก็รองรับซอฟต์แวร์ Keychron Engine อยากจะปรับปุ่มเซตค่าต่างๆ ก็ทำได้ในนี้เลยนะครับ ส่วนด้านน้ำหนักก็เป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยใครที่ชอบเมาส์เบานะครับ ก็อยู่ที่ 77.2 กรัมเท่านั้นครับ ถือว่าเป็นเมาส์ที่เบาที่สุดในคลิปนี้ ส่วนราคาจะอยู่ที่ 2,490 บาทครับ
จริงๆผมชอบดีไซน์นะครับ แต่ว่าวัสดุยังเป็นดูเป็นพลาสติกทั่วๆไปครับ ไม่ได้ดูหรูหราหรือว่าแบบดูน่าใช้งานขนาดนั้นสำหรับผมนะ
ซ้ายก็เป็นเมาส์ ergo ทั่วไปครับ ที่รองนิ้วโป้งแบบว่าเต็มเต็มนิ้ว แล้วก็ วัสดุค่อนข้างเป็นพลาสติกด้านที่ไม่เป็นรอยครับ แต่ว่าถ้าใช้งานแบบว่าเหงื่อออกเยอะๆอะไรอย่างนี้น่าจะมีคราบเกลือขึ้นเยอะ
มีให้ scroll ด้านข้างด้วย เวลาจับเราจะรู้สึกว่ากองนิดหนึ่งอะค่ะ ด้วยความที่ว่าข้างในมันค่อนข้างโป่ง เหมือนไม่มีอะไรเลย แล้วก็เบา
ก่อนอื่นเลยตัวนี้เบามาก เบากว่าทุกตัวที่ผ่านมา
วัสดุไม่ชอบเลย เป็นพลาสติกแบบดำด้านแบบเหมือนรีไซเคิลอะ
feeling การจับดีมากค่ะ แบบหมายถึงว่ามันพอดีกับมือนุ่นมากเลยอะวางตรงนี้ได้เลย แล้วก็เวลาเลื่อนก็ขยับขึ้นมานิดเดียวอะไรพวกนี้
รู้สึกว่าอันเนี้ยค่ะเหมาะกับคนมือเล็ก เราอาจจะมือใหญ่กว่าเมาส์ไซส์นี้ไปนิดนึง จับแล้วมันรู้สึกว่ามันต้องแบบบีบนิ้วเข้าหากันนิดนึง
แต่ชอบเสียงคลิกเขานะ ไม่ได้เบามาก แต่ว่ามันดูมีมิติดี เหมือนเราได้กดอะไรลงไปจริงๆ
คลิกแน่นมากเลยครับ ใครที่ชอบเซตพวกคีย์บอร์ดที่แน่น ๆ อยู่แล้วมาเจอเมาส์ตัวนี้น่าจะโดนใจเลยครับ ปุ่มแน่นมาก ต้องออกแรงนิดหน่อย แต่ว่าได้ feeling ที่สนุกในการกดครับ
Feeling การคลิกมันไม่เด้ง แต่ก็ไม่ได้เงียบ มันดูเหมือนมีความ soft บางอย่าง
feeling ในการกดจะมันแปลกๆอะไม่เชิญชวนให้กดอะไม่ได้ดึงดูดให้แบบอยากปัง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 อะไรเงี้ยเท่าไหร่อะทุกปุ่มเลยดังหมดเลย
เสียงเลื่อนตรงนี้ก็เสียงดัง มันจะดังแบบเนี้ย ถ้าเสียงเลื่อนดังเกินไปก็แอบรำคาญนิดนึง
คิดว่าเมาส์ตัวเนี้ยน่าจะเหมาะ กับใครทำงานประเภทไหน
จริงๆทำงาน Excel ก็น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรครับ เพราะว่าตัวเขาก็มี scroll เมาส์ที่ขยับซ้ายขยับขวาได้ลื่นไหล หรือว่าจะเป็นพวกงาน report ที่ต้องดูหน้าใหญ่ๆ ก็ทำงานได้ง่ายครับ
ก็ตั้งแต่เอกสารสไลด์ทั่วไปแล้วก็แบบตัดต่ออ่ะมันมี scroll เมาส์ตรงนิ้วโป้ง
คนทำงานออฟฟิศที่เป็นผู้หญิงแล้วไม่ชอบเมาส์ใหญ่ๆ
คิดว่าน่าจะเหมาะทั้งกับคนที่ทำงานแล้วก็เล่นเกมเลย มันเบาจนอาจจะเอาไปเล่นเกมได้
ชอบอะไรตัวนี้ที่เราชอบ
คลิกครับ กดแน่นมาก กดสนุกมาก ใครที่ใช้สวิตช์แบบ optical มาก็น่าจะชอบครับสวิตช์แบบเลเซอร์ที่พังยากๆ
คือชอบที่ว่ามันเบาแล้วมันก็มีปุ่มทุกอันที่ตอบโจทย์การใช้งานของนุ่นแล้วก็เหมาะมือดูเข้ามือกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ตำแหน่งปุ่ม scroll เมาส์มันอยู่ประมาณกลางนิ้วโป้งอ่ะ มันเลื่อนง่ายเนี่ย
ต่อมานะครับมาดูอีกหนึ่งเมาส์ ergonomic ที่น่าสนใจมากๆ ก็จะเป็นเมาส์น้องใหม่จากราปูในรุ่น MT760 นะครับ ในรุ่นนี้จะเป็นการออกแบบที่เน้นความทันสมัยและก็ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ก็จะมาพร้อมด้วย scroll wheel ด้านบนกับด้านข้างนะครับทำให้การใช้ทำงานเนี่ยสบายมากขึ้นด้วยนะครับ แถมตัวนี้ยังเลือกใช้เซ็นเซอร์ PixArt 3220 อาจจะยังไม่ใช่เซ็นเซอร์ตัวท็อปนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ค่อนข้าง smooth เลยทีเดียว สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.0 และ dongle 2.4G ได้นะครับ น้ำหนักชั่งดูอยู่ที่ 105.6 กรัม ซึ่งถ้าดูเผินๆอาจจะคล้ายกับเจ้า MX Master 3 อยู่ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบ feeling แบบ MX Master แต่มีงบประมาณที่จำกัด โดยค่าตัวเนี่ยดีมากๆครับ อยู่แค่ 1,690 บาทเท่านั้นครับ
ดีไซน์วัสดุ MX Master ครับ คือแทบจะก๊อปดีไซน์มาเลยอะ
วัสดุคือเหมือนตัวแรกเลยอะค่ะให้ความรู้สึกเดียวกันเลยเพียงแต่ว่า มันไม่แน่นไม่ตึบเท่า
ตรงด้านข้างผมว่าปีกที่ออกมามันใหญ่มากเลยนะ อันอื่นจะเป็นเหมือนว่ารับข้อนิ้วนิดๆหน่อยๆครับ แต่อันนี้มันรับได้ทั้งนิ้วโป้งเลย เราลงน้ำหนักทั้งแขนไปที่อันนี้ได้เลยอะ
หน้าตาดี ส่วนดีไซน์เรียกได้ว่าเฉียบ อย่างแรกเลยนะที่ถูกใจก็คือมันเป็นวัสดุแบบด้าน ผิวสัมผัสดีมาก ตรงปุ่มเนี่ยมีตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้แล้วก็ด้านข้างเป็นสีแบบสีเงินที่เงาเงา
ตัวอลูมิเนียมด้านข้างที่รู้สึกว่ามันทำให้ตัวเมาส์มีมิติมากขึ้นครับผม
smooth ดีนะไอ้ตรง scroll เมาส์ตรงนิ้วโป้งมีความ smooth แต่ว่าปุ่มมันแอบเล็กไปหน่อย ส่วนตัว scroll เมาส์ข้างบน อันนี้เลือกไม่ได้ว่าจะแบบเป็น smooth เป็นอะไร ส่วนตัวชอบแบบ smooth มากกว่าเป็นเฟือง
ผมใช้คำว่าไม่ได้หนักจนเกินไป ผมให้อยู่ในระดับกลางๆพอดี ส่วนวัสดุเปื้อนเหงื่อมากเลยครับ อันนี้แค่จับก็มีรอยเหงื่อแล้ว
วัสดุผมว่ามันมีความคมแล้วก็มีความเป็นพลาสติกอยู่ ก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ ที่ดีไซน์ดีตัวหนึ่ง
ปุ่มเวลาคลิกมีเสียงดังนิดนึง หรือการขยับเนี้ยค่ะ ค่อนข้างชอบนะ รู้สึกว่ามันอาจจะเหมาะกับมือเราด้วย
ปุ่ม scroll ทั้ง2ปุ่มอะครับ ตัวด้านข้างผมชอบนะ ลื่นๆเลย หมุนได้สนุกครับผม ส่วนตัวด้านบนเนี่ยอาจจะมีความขรุขระที่แบบไม่ค่อยชอบอยู่นิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นครับ ตัวปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาก็เสียงดีครับ มีมิติในการกดครับผม แต่ว่าก็ยังรู้สึกแข็งๆกับการคลิกอยู่ครับ
Feeling เวลากดรู้สึกจะให้ความเงียบกว่าตัวก่อนหน้า กดแล้วมันแน่นมืออะแต่ว่าปุ่มที่ใช้เลื่อนคอลัมน์อะค่ะ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะล้อฟรีไปหน่อยอะมันดูฟรีๆไปหน่อย ไม่มีให้รู้สึกแบบกึกกึกกึก
พอฟังก์ชันการใช้งานอันนี้ครบเลยครับ มีทั้งเลื่อนข้าง เลื่อนบนลงล่าง ปุ่ม back กับ forward เล็กแล้วมันเมื่อกี้จะไปกด back forward ก็ไปโดนลูกกลิ้งแทน ต้องปรับตัวนิดนึงครับ ผมชอบขนาดนะ
เมาส์ตัวนี้น่าจะเหมาะคนทำงานประเภทไหน
ทั่วไปงานทั่วไปครับ เพราะว่าฟังก์ชันมันครบมากเลยทั้งเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แล้วก็ปรับระดับเมาส์ความเร็วอะไรพวกนี้ครับ มันมีครบเลย
ชอบอะไรที่สุดในเมาส์ตัวนี้
หน้าตาไม่เหมือนเมาส์ทำงานนะครับ เหมือนเมาส์เล่นเกม เหมือนเมาส์ gaming แต่ว่าฟีเจอร์การใช้งานโดยรวมเป็นเมาส์ทำงาน
Scroll เมาส์นิ้วโป้งมันกว้างปาดไปได้ลึก เพราะว่าอย่างตัว MX Master อย่างเงี้ยมันไม่ได้กว้างขนาดเนี้ยเวลาที่ผมจะปรับมันต้องหมุนหลายรอบ
มันมีปุ่มที่นุ่นใช้ มีปุ่ม back มีปุ่ม forward ก็คือครอบคลุมการใช้งานโดยทั่วไปของนุ่น
สวิตช์มันคลิกซ้ายคลิกขวามันแน่น แล้วก็เสียงเงียบมากเลยครับ
ชอบมากเลยนะตัวเนี้ย สเปคเลย
ซื้ออะไรมา
หูฟังคีย์บอร์ด
ซื้อที่ไหน
mercular
ดี
ซื้อ gadget ที่ใช่ยังไงเมียก็ไม่ว่า
หลังจากที่ลองมา 5 ตัวชอบที่สุดตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ เพราะว่าน้ำหนักเขากำลังดี ซึ่งผมเป็นคนชอบเมาส์หนักอยู่แล้ว บวกกับตัว scroll ที่ใช้งานแล้วลื่นไหลกับตัว คลิกที่รู้สึกว่าโอเคแหละ อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับบางตัวที่ผมชื่นชอบเนาะ แต่ว่าก็อยู่ในลักษณะที่ใช้งานได้ดีครับ เสียงไม่ดัง แล้วก็คลิกแล้วยังรู้สึกว่าเราได้คลิกอยู่
ตัวที่ชอบที่สุดก็แน่นอนว่าเป็นตัวนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่นุ่นใช้อยู่ทุกวันอ่ะแบบค่อนข้างแบบรักไปแล้วอะค่ะ รักตัวนี้ไปแล้ว
ท่าที่เรา happy สุดก็น่าจะตัวนี้ MX Master แต่อาจจะต้องมีความปรับเคยชินนิดนึงแต่ว่าด้วยวัสดุด้วยน้ำหนักด้วยลูกเล่นของมันอะผมว่ามันตอบโจทย์สุด work สุดตัวนี้ แล้วยิ่งเป็นแบรนด์ Logitech ด้วยก็คือไว้ใจได้
ตัวที่ชอบที่สุดจะเป็นตัวนี้ครับ เมาส์ของ keychron ตัวนี้คือสัมผัสผมเป็นคนที่ชอบเมาส์ด้านอยู่แล้ว แล้วตัวนี้ครับมันขนาดมันพอดีมือผมด้วย แล้วก็เสียงกด ไม่ได้ดังมาก ในด้าน ergo มันสบายมือมากเลยนะ มันไม่ต้องแบบยืดข้อมือบ่อยๆ
ชอบตัวนี้มากสุด เพราะว่ามันจับถนัดมือมากที่สุด ดีไซน์สวย แล้วก็ดูทันสมัย แบบมันมีความเล่นแสงถึงว่ามันจะเป็นผิวด้านเนาะ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้งานเนี่ยมีครบเลย
มีอะไรจะฝากไหมสำหรับคนที่จะเลือกซื้อเมาส์ ergo ดีสักตัวหนึ่ง
คือเลือกที่ตัวเองชอบดีกว่า แล้วก็เหมาะกับการใช้งาน ถ้าเราลองแล้วเราชอบตัวไหนเราก็เลือกตัวนั้น แล้วก็พยายามเลือกตัวที่มันไม่ทำให้เราต้องขยับข้อมือเยอะ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวมันก็ตามมาทีหลังเองว่า ถ้าเราชอบตัวนี้ราคาเท่าไหร่เราก็ซื้อได้
หลักๆอ่ะผมอยากให้ดูในเรื่องของการใช้งานของเราแหละว่าเราใช้งานกับอะไร
เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราดีกว่าครับ ลองไปจับดูว่าชอบตัวไหนชอบ texture แบบไหน การใช้งานแบบไหน เราทำงานนานไหม หรือว่าใช้งานเยอะขนาดไหน
ผมมองว่าขนาดควรสัมพันธ์กับมือเราที่สุดครับ อย่างผมเป็นคนมือใหญ่เงี้ยผมก็ต้องเลือกเมาส์ที่ไซส์พอดีกับมือเรา อยากลองเมาส์ต้องไปจับด้วยตัวเองครับ เราจะรู้ว่าเราชอบแบบไหน เราไม่ชอบแบบไหนครับผม
ต้องรู้ก่อนว่าตัวเองอะมีปัญหาสุขภาพไหม ถ้ามีปัญหาแบบรู้สึกปวดข้อมืออะไรพวกเนี้ยก็คือลองเปลี่ยนมาเหอะ พวกเมาส์ ergonomic อะไรพวกเนี้ยมันอาจจะชูโรงมาว่าช่วยในเรื่องของสุขภาพลดการปวดข้อมืออะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วมันมีฟีเจอร์ที่แอบซ่อนมาเพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้นด้วย
ซื้อเมาส์ซื้อที่ไหน
ซื้อเมาส์ที่ mercular มีให้ลองด้วยที่เมกะบางนาแล้วก็ B2S Westview ค่ะ
โอเค ทีนี้มาสรุปกันเลยนะครับ แน่นอนว่าอันดับหนึ่งที่ทีมงานเราเลือกเลยก็คือ logitech MX Master 3S เพราะด้วยวัสดุที่พรีเมียมบวกกับฟีเจอร์ที่ครบครัน และตัว Scroll Wheel ของเขาที่ออกแบบมาใช้งานได้ดีและ smooth มากๆ ทำให้ทีมงานเลือกเมาส์ตัวนี้ไปทำงานกันเลยนะครับ ส่วนอันดับที่2นี่ก็คือ Lapua เพราะหน้าตาดูดีฟีเจอร์ครบ และอีกตัวที่เลือกก็คือ keychron นะครับที่ให้ฟีเจอร์มาดีเช่นกัน ซึ่งตัวนี้น้ำหนักเบาด้วย แล้วก็โดดเด่นในเรื่องสเปคเนี่ยสามารถนำไปใช้เล่นเกมได้ด้วยนะครับ ส่วนสเปค 5 ตัวนี้ต่างกันยังไง ทางเราทำตารางเปรียบเทียบไว้ให้ดูแล้วครับ โอเคครับ หากใครที่สนใจเมาส์ ergonomic ที่เราคัดมาให้แล้วนะครับ อยากจะซื้อไปทำงานหรือว่าฝากคนที่เรารักก็ดีมากๆครับ หรือถ้าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมพวกเราก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกเราได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel mercular ของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ